สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Rayong On Tour นะครับผมธนกรธนวชิรศิลป์นะครับมาพบกันอีกเช่นเคยครับรายการ Rayong On Tour ของเราในวันนี้นะครับจะพาคุณผู้ชมครับมาเที่ยวทะเลระยองกัน โดยจังหวัดระยองนั้นนะครับมีพื้นที่ที่เป็นชายหาดนะครับยาวต่อเนื่องมาตั้งแต่บ้านฉางอำเภอเมืองอำเภอแกลงไปจนถึงจังหวัดจันทบุรีเลยนะครับซึ่งระยะทางเนี่ยตลอดแนวชายหาดเนี่ยก็มีระยะทางโดยประมาณกว่า หนึ่งร้อย กิโลเมตรด้วยกันครับเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าอยากจะมาเที่ยวจังหวัดระยองแล้วก็เที่ยวทะเลเนี่ยขับลัดเลาะยาวต่อเนื่องมาอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงแต่รับรองได้ว่าวิวทิวทัศน์นะครับแล้วก็บรรยากาศในการถ่ายรูปต่างๆนะครับแหมสวยงามมากๆและคุณจะได้รับอรรถรสและก็บรรยากาศแบบทะเลแบบเต็มๆเลยทีเดียวครับส่วนชายหาดที่บอกไปข้างต้นจะมีหาดอะไรบ้างนั้นคงจะต้องติดตามกับ Rayong On Tour ในวันนี้นะครับถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับ เริ่มต้นกันที่หาดพยูนและหาดพลาครับ โดยหาดพยูนและหาดพลานั้นตั้งอยู่ในอำเภอบ้านฉาง อยู่ห่างจากตัวเมืองระยองนะครับไปประมาณ สามสิบสี่ กิโลเมตรด้วยกันครับ โดยที่นี่นะครับจะมีลักษณะเป็นชายหาดที่ยาวติดต่อกัน มีสวนสนที่ปลูกไว้อย่างหนาแน่นสวยงามและก็ร่มรื่น และที่นี่นะครับยังคงได้รับการยกย่องให้เป็นชายหาดที่สะอาดที่สุดของจังหวัดระยองอีกด้วยครับนั่นก็เพราะว่าที่นี่อยู่ห่างไกลจากชุมชนเมือง และก็มีนักท่องเที่ยวเข้ามาไม่มากนักครับทำให้ยังคงความสวยงามของธรรมชาติอยู่มากครับ หาดน้ำรินนะครับถือว่าเป็นหาดทรายขนาดเล็กที่คนในท้องถิ่นนิยมไปนั่งพักผ่อน และก็นิยมที่จะนำอาหารไปนั่งรับประทานกันที่ริมหาดในช่วงเย็นๆครับโดยหาดแห่งนี้นะครับมีสิ่งอำนวยความสะดวกอย่างครบครัน อย่างเช่นห้องน้ำสาธารณะ ร้านจำหน่ายอาหารและก็เครื่องดื่มลานจอดรถและสิ่งที่เป็นสัญลักษณ์อย่างโดดเด่นและก็สะดุดตาของชายหาดแห่งนี้นะครับก็คือหินแกะสลักรูปครอบครัวพยูนครับตัวอวบอ้วนและก็ตั้งอยู่บนโขดหินปลายชายหาดครับ หาดแสงจันทร์และหาดสุชาดานะครับ ทั้งสองหาดนี้เราสามารถที่จะขับรถบนถนนเลียบชายหาดที่มีการเชื่อมถึงกัน เป็นชายหาดติดต่อกับหาดแหลมเจริญ โดยที่นี่แม้จะไม่เป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยว แต่กำลังเป็นที่นิยมครับของชาวอำเภอเมืองระยอง เพราะจากความสวยงามที่ไม่เหมือนใคร จากแนวหินกันคลื่นตลอดแนว ทำให้เกิดเวิ้งอ่าวย่อยๆ นับสิบอ่าว ตลอดแนวชายหาดครับเด็กเล็กก็สามารถที่จะลงเล่นน้ำได้อย่างไม่เป็นอันตรายนะครับ โดยบริเวณริมหาดก็เต็มไปด้วยรถขายอาหารและก็แผงลอย ขายอาหารซีฟู้ดในราคาประหยัดให้ท่านได้ดื่มกินกันตลอดทั้งคืนอีกด้วยครับ หาดแหลมเจริญนะครับตั้งอยู่ที่ปากน้ำห่างจากตัวเมืองระยองประมาณ ห้า กิโลเมตรครับ เป็นสถานที่สำหรับการท่องเที่ยวทางทะเลที่อยู่ใกล้ตัวเมืองมากที่สุด บริเวณนี้คุณคุณก็สามารถที่จะสัมผัสได้ถึงสองบรรยากาศในขณะเดียวกัน หนึ่งก็คือบรรยากาศของทะเลและปากน้ำระยองครับ ซึ่งที่นี่ก็เป็นที่ที่เราจะได้เห็นเรือประมงอย่างใกล้ชิดขณะที่กำลังแล่นเข้าและก็แล่นออกทะเลและที่นี่ครับยังเป็นที่ตั้งของร้านอาหารซีฟู้ดชื่อดังของเมืองระยองอีกด้วยนะครับ ชายหาดแม่รำพึงนะครับตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาแหลมย่าหมู่เกาะเสม็ดซึ่งเป็นหาดทรายชายทะเลที่มีความขาวสะอาดและยาวที่สุดของฝั่งทะเลตะวันออกของจังหวัดระยองครับที่มีความยาวถึง สิบสอง กิโลเมตรเหมาะแก่การเล่นน้ำบริเวณชายหาดที่ร่มรื่นด้วยแนวต้นไม้น้อยใหญ่นักท่องเที่ยวนิยมที่จะพาครอบครัวมาพักผ่อนหย่อนใจมีร้านอาหารเตียงผ้าใบและห่วงยางบริการกันตลอดแนวชายหาดเลยครับแต่ต้องเตือนกันไว้ก่อนนะครับว่าการลงเล่นน้ำที่หาดแม่รำพึงแห่งนี้มีข้อควรระวังอย่างเคร่งครัดนะครับก็คือจะต้องมีการหลีกเลี่ยงการเล่นน้ำในพื้นที่ที่เจ้าหน้าที่ของอุทยานติดป้ายเตือนอันตรายเอาไว้ทั้งนี้ก็เพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวทุกๆคนครับ ชายหาดแหลมแม่พิมพ์นะครับอยู่ห่างจากตัวเมืองระยองไปประมาณ สี่สิบแปด กิโลเมตรด้วยกันครับโดยหาดแหลมแม่พิมพ์นะครับถือว่าเป็นหาดที่มีความยาวและก็ขาวสะอาดมีธรรมชาติที่สวยและก็งดงามคลื่นลมไม่แรงครับเหมาะแก่การเล่นน้ำและมีกิจกรรมทางน้ำให้นักท่องเที่ยวได้สนุกสนานกันหลายประเภทด้วยกันนอกจากนี้ครับที่นี่ยังมีบริการทั้งโรงแรมบังกะโลที่พักและก็ร้านอาหารตลอดแนวชายหาดอีกด้วยครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับคุณผู้ชมครับสำหรับความสวยงามของชายหาดในจังหวัดระยองที่วันนี้รายการ Rayong On Tour ได้พาคุณผู้ชมมาเที่ยวและก็มาชมกันตลอดทั้งเทปเลยนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นเทปที่คุ้มมากๆเพราะว่าชายหาดในจังหวัดระยองเนี่ยวันนี้เราได้ชมกันหลายหาดตลอดทั้งแนวชายฝั่งกันเลยนะครับอย่างไรก็ตามนะครับก็ฝากกันไว้ในเรื่องของจิตสำนึกในการรักสิ่งแวดล้อมกันนิดนึงครับเวลาไปเที่ยวที่ไหนนะครับก็อย่าไปทิ้งขยะเอาไว้ให้เกลื่อนกลาดเก็บให้เรียบร้อยนะครับเพื่อที่จะรักษาความสวยงามเอาไว้ให้รุ่นลูกรุ่นหลานได้เที่ยวกันอย่างมีความสุขกันต่อไปครับ Rayong On Tour หมดเวลาแล้ววันนี้ผมธนกรธนวชิรศิลป์ลาไปก่อนนะครับคราวหน้าเราจะไปเที่ยวกันที่ไหนต้องติดตามกับ Rayong On Tour วันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ